pH7.14 เล่านิยาย ช่องเล่านิยายไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องทะลุมิติมาทั้งที ดันต้องมาเป็นเมียหัวหน้าเผ่ากินคน Story by คน2ราศี Green Kirk Area ตอน Area 6 ความหวังว่าต้องกลับบ้านได้แน่ ซามูเดินไปสำรวจรอบๆบริเวณบ่อของน้ำตกแห่งนี้ หลังจากปลายหางตาเขาสังเกตเห็นเงาคนตะคุ่มที่แฝงอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ เมื่อดวงตาคมเห็นเพียงปราบเดียว ด้วยสัญชาตญาณในการเป็นพลสำรวจนั้น ทำให้สองขายาวออกตัววิ่งไปเองโดยอัตโนมัติ ซามูถึงกับสบถจิออกมา ทว่ากลับไม่สามารถจับตัวคนผู้นั้นที่แอบมารอกมองกันได้ หลงเหลือไว้ให้ดูเพียงแค่รอยเท้าเพียงแค่นั้น ริมฝีปากเข้มขบเม้มแน่น ดวงตาหรี่มองจับจ้องไปทั่วสารทิศ ทว่าก็ไม่เจอกับความผิดปกติใดๆแล้ว ซามูจึงเลือกที่จะเดินกลับมายังสระมรกตที่เดิม สองขาเดินมาหยุดอยู่ตรงบริเวณสระมรกตที่ควรจะต้องมีร่างของเด็กหนุ่มประหลาดลอยคออยู่สิ แต่ไฉนกลับไร้ร่องรอยของคนที่ควรจะอยู่ตรงนี้ไปซะได้ ใบหน้าคมเข้มที่ดูดุเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว กลับยิ่งเข้มขรึมจนดูน่ากลัวหากใครได้พบเห็นเข้าในตอนนี้ หายไปไหน ซามูบ่นออกมา พร้อมกับสอดส่องมองหาสองขายาว ก้าวเท้าเดินตามหาร่างที่หายไปตามซอกตามมุม เมื่อคนที่ออกตามหาควักควักเจอเข้ากับรองเท้าคู่แปลกตา แต่เคยสบเห็นมาหลายต่อหลายครั้งในวันที่ต้องอยู่ร่วมกัน จึงรู้ได้ว่าร่างที่ตนกำลังออกตามหานั่นจะต้องอยู่แถวนี้แน่นอน ซามูลัดเลาะเดินลงมาตามซอกหิน หากไม่สังเกตให้ดีจะไม่สามารถเห็นหัวกลมๆกับเส้นผมสีดำขลับของคนที่เอาแต่ยกมือขึ้นมาแปะติดกันไว้ตรงหน้าอกได้เลย ฝ่ามือใหญ่ลองเอื้อมมือเข้าไปแตะลงที่ลาดไหล่บาง เฮ้ยไอ้ ร่างที่สะดุ้งเฮือกมีใบหน้าซีดเผือกพร้อมกับสบถเสียงดังลั่นด้วยคำหยาบ สองมือที่เอาแต่พนมสั่นเทิมกับโบกสะบัดตีกลางอากาศอาละวาดออกมาแบบไม่ลืมหูลืมตา ไม่สนเลยว่าคนตรงหน้าจะเป็นใคร เนื่องจากเกิดอาการหวาดกลัวแล้วควบคุมสติไม่ได้เลยซามูปัดป้องไม่ไหวจึงเลือกที่จะดึงร่างตรงหน้าเข้ามากอดรัด เพื่อระงับความกลัวจนตัวสั่นเอาไว้แทน ร่างเล็กในอ้อมกอดอันอบอุ่นเริ่มนิ่งสงบลงไปแล้ว ทว่าเสียงสะอื้นไห้ยังคงดังออกมาเป็นระลอก ทำให้คนที่กอดเอาไว้ได้ยิน ซามูไม่เคยเอ่ยปลอบประโลมใครมาก่อน และไม่รู้ด้วยว่าจะต้องพูดปลอบโยนยังไง แต่ถึงจะพูดอะไรออกมา ก็คงฟังกันไม่รู้เรื่องอยู่ดี เขาจึงเลือกที่จะกอดอีกคนนิ่งๆเอาไว้แทน เมื่อรู้สึกถึงได้ร่างบางตรงหน้าหายหวาดหวั่นแล้ว ฝ่ามือใหญ่จึงช้อนใบหน้าเล็กให้ขึ้นมามองกัน ก่อนจะค่อยๆบรรจงปาดน้ำตาออกจากใบหน้าแดงก่ำ หลังจากผ่านการร้องไห้มา ซามู ข้าชื่อซามู ซามูเริ่มแนะนำตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าคนตรงหน้าจะเข้าใจหรือเปล่า ซามู น้ำเสียงติดสั่นลองออกเสียงตาม จนเจ้าของชื่อจ้องมองกลับมาด้วยสายตาอ่านยาก แต่ทว่าซามูก็พยายามจะถามอีกคนคืนโดยการชี้มือกลับคืนไป อะไรอ่ะ ซามูคืออะไร ชื่อมึงเหรอ ไม่เข้าใจเลยเว้ย น้ำค้างกลับทำหน้าฉงนกลับคืนไป จนซามูผู้ที่รอฟังก็ไม่รู้เรื่องเช่นกัน เจ้าตัวได้พูลมหายใจออกมา ก่อนที่จะดึงให้คนที่คลายอ้อมกอดออกจากกันแล้วลุกขึ้นด้วย เมื่อทั้งคู่ลุกขึ้นยืนได้เต็มความสูงแล้ว ความสะอาดนวลตาของคนที่เพิ่งจะได้อาบน้ำมา จึงประจักษ์ต่อสายตาคู่คมได้อย่างชัดเจน ซามูรู้สึกว่าก้อนเนื้อหน้าอกด้านซ้ายของตนเต้นผิดจังหวะขึ้นมาอีกแล้ว ซ้ำยังเสียมารยาทที่ไม่สามารถละสายตาไปจากเนินจุกสีอ่อนทั้งสองข้างได้เลย บ้าไปแล้ว ไอเด็กหนุ่มประหลาดนี่ก็เป็นผู้ชายนะเว้ยไอซามู ด้วยความที่น้ำค้างเริ่มเห็นปฏิกิริยาของคนตรงหน้านิ่งค้างไปชั่วขณะแล้ว สองมือที่ทิ้งข้างลำตัวก่อนหน้า มีอันต้องยกขึ้นมากอดอกปกปิดร่างกายเปลือยเปล่าของตนไว้ทันที น้ำค้างจึงรีบหันหลังให้กับคนตรงหน้าแทน พยายามเอื้อมมือคว้าหยิบเสื้อกับกางเกงลงมา เพื่อจะรีบสวมใส่กลับคืนไปให้เหมือนเดิมโดยเร็ว ทว่าเมื่อเขย่งให้สูงขึ้นมากเท่าไหร่ แต่ก็ยังหยิบไม่ถึงเสียที ปลายเท้าเล็กจึงได้ลองพยายามกระโดดกระเด้งเทคตัวให้สูงขึ้น จนไปเหยียบเข้ากับก้อนหิน จึงทำให้ balance ตัวไม่ได้ แล้วเกิดอาการเซถลาไปด้านหลัง เว้อคนเสียหลักมีอาการน่าเสียทันควัน กลัวว่าตนจะต้องล้มก้นจ้ำหินจนเจ็บตัวอีกเป็นแน่ น้ำค้างจึงได้หลับตาปียอมจำนนรอรับการกระแทกลงพื้น แต่ทว่ากลับไม่รู้สึกเจ็บเลยสักนิด แต่กลับสัมผัสได้ถึงกับท่อนแขนอันอบอุ่นมารองรับตัวเองเอาไว้ น้ำค้างยิ่งสะดุ้งเฮือกแทน พอมันกลับทำให้รู้สึกถึงอุณหภูมิของสองร่างที่ท่อนบนเปลือยเปล่าทั้งคู่ แต่ต่างกันที่ไซส์และผิวเนื้อ ได้มาแนบชิดใกล้กันจนมากเกินไป พอแล้วพอแล้วกูไม่เป็นไร น้ำค้างรีบขืนตัวออกให้ห่างจากท่อนแขนที่รองรับตนเองเอาไว้ ราวกับกุ้งลวกที่สะดุ้งน้ำร้อน สายตาคู่คมอ่านยาก เอาแต่จ้องมองแผ่นหลังนวลเนียนที่หันมามองกันแทน จนกระทั่งน้ำค้างสวมใส่เสื้อผ้าชุดเดิมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซามูถึงเพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่า เขาเอาผ้าผืนชุดนั้นที่ได้มาจากซาเดียวางไว้ตรงแถวพุ่มไม้นู่น แต่เมื่อลองมองอีกคนที่ใส่ชุดเดิมเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงไม่ได้เอ่ยขัดอะไรออกมา สองขายาวเลือกที่จะก้าวเดินนำหน้าออกมาจากโขดหิน เพื่อไปเก็บผืนผ้านั้นกลับไปยังบ้านพักด้วย ซามูหันหลังกลับไปมองคนที่เดินตามกลับมาด้วยความเชื่องช้า เมื่อสังเกตท่าทางการเดิน จึงรับรู้ได้ทันทีว่าการจะหงายหลังล้มของคนซุ่มซ่ามเมื่อครู่ทำให้คนที่กำลังก้าวขาเดินกระเพกตามมานั่นขาแพงเข้าให้แล้วสิ น้ำค้างเห็นคนที่เดินนำหน้าไม่ยอมเดินต่อ เขาจึงเก้กังทำอะไรไม่ถูกไปด้วย ใบหน้าผ่องใสจึงยกยิ้มแย่ๆกลบเกลื่อนแทนคำพูดที่คิดว่าไม่น่าจะมีวันสื่อสารกันรู้เรื่อง ซามูยืนมองดูนิ่งๆ แต่ก็ไม่ได้พูดทักท้วงอะไร แซงทำเป็นเดินนำหน้าต่อด้วยการก้าวขาให้ยาวมากขึ้นกว่าเดิม เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยักษ์รอก่อน เฮ้ย รอด้วยดิน้ำค้างพยายามรีบจ้ำเท้าตามคนข้างหน้าที่ดูเหมือนกับว่าจะเร่งรีบตามควายไปไหนยังไงอย่างนั้น แม่งเอ้ย เดินไม่รอกูเลยนะมึง ริมฝีปากบางเริ่มบ่นกระปอดกระแปด คนขี้บ่นเริ่มรู้สึกว่าที่ข้อเท้ามีอาการเจ็บจี๊ดขึ้นมาด้วย น้ำค้างจึงต้องเลือกที่จะชะงักตัวหยุดก้าวขาเดินต่อในตาสีอ่อนสั่นระริก อีกทั้งเมื่อเห็นแค่แผ่นหลังกว้างด้านหน้าเริ่มเลือนหายรับจากสายตาไปไกลลิบลิ่วแล้ว ช่างแม่งเหอะวะ เดี๋ยวกูเดินกลับเองก็ได้ ริมฝีปากบูบี้เอาแต่บ่นนุบนิบก่อนจะก้มตัวลงไปลูบคลำบริเวณข้อเท้าที่เกิดอาการเจ็บขึ้นมาซะดื้อๆซะงั้น ดวงตากลมสั่นไหวเมื่อสบเห็นแผลเก่าของการถูกต้นไม้พิษเล่นงานเมื่อต้นช่วงสัปดาห์ก่อนดวงกูซวยเลยเบอร์นี้ว่าแม่ง เนี่ยแผลเก่าก็ยังไม่หายดี เสือกมาขาแพงเจ็บข้อเท้าอีกและคนตัดพ้อต่อโชคชะตาของตัวเอง จึงเลือกที่จะทิ้งตัวลงนั่งกับพื้นหญ้า แทนการเดินต่ออย่างน้อยเนื้อต่ำใจไปซะแล้ว ซามูเริ่มรู้สึกเหมือนไม่ได้ยินเสียงลากฝีเท้าของคนที่ต้องเดินตามหลังมา จึงได้ลองหันหลังกลับมามองดู ซึ่งก็ไม่ได้แปลกใจอะไร เพราะน่าจะเป็นไปตามที่คาดคิดเอาไว้ ว่าเจ้าตัวป่วนนั่นคงจะเดินไม่ไหวแล้วเป็นแน่ ใบหน้าเรียบนิ่งยืนคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงลองเดินย้อนกลับมาตามเส้นทางเดิมดวงตาคมจึงได้สบเห็นว่าเด็กหนุ่มประหลาดนั่นนั่งจุ่มปุ๊กอยู่กับพื้นโดยไม่ยอมเดินต่อเสียแล้ว ร่างสูงใหญ่เดินตรงเข้ามาหาคนที่กำลังกดนวดบริเวณข้อเท้าอยู่ ถึงแม้เจ้าตัวยังไม่ทันเอ่ยปากทักท้วงถามใดๆออกมา ซามูก็เลือกที่จะช้อนตัวคนเจ็บขึ้นมาออกเดินไปด้วยกันแทน เฮ้ย เฮ้ย ทำเช่อะไรอีกเนี่ย ปล่อยเลย กูเดินเองได้ มือเล็กที่ดูแสนจะเกะกะในตอนนี้ เอาแต่ปัดป่ายทุบตีไปยังหัวไหล่กว้างบ้าง แผงอกแกร่งบ้าง ตีสเปะสปะไปหมด จนซามูเริ่มเกิดความรำคาญและเอื้อมละอาใจเหมือนกัน ปล่อย ก็บอกให้ปล่อยไง แรงตีเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ซามูยอมปล่อยร่างคนที่เอาแต่ดีดดิ้นให้หลุดมือลงไปเองเลย <coughs> ไอ้เหี้ย เจ็บนะเว้ย นี่ไอ้ยักษ์มึงแกล้งกูเหรอ ใบหน้าหาเรื่อง ทว่ากลับส่งแววตาตัดพ้อให้คนที่ยืนนิ่งๆมองดูตนเองร่วงลงมานั่งจุ้มปุ๊กอยู่กับพื้น โดยใบหน้าเรียบนิ่งเพียงเท่านั้น แม่งเอ้ย เจ็บยิ่งกว่าเดิมอีกกู ฝ่ามือเล็กเปื้อนคราบฝุ่นปัดเศษดินเศษหญ้าออกจากตัวพลางบ่นไปด้วยอย่างไม่พอใจน้ำค้างพยายามพยุงตัวลุกขึ้นยืนให้ได้และได้พยายามก้าวขาเดินหนีไอ้ร่างยักษ์ปักหลังงี่เง่าตรงหน้านี้ออกไปให้ไกลมันซะทว่าก้าวขาเดินกระเพกได้เพียงแค่ 2-3 ก้าวจึงรู้สึกได้ถึงแรงช่วยพยุงอยู่ด้านข้างเพื่อไม่ให้คนเจ็บลงน้ำหนักที่ขามากจนเกินไปตอนขามาอาบน้ำก็เดินกันเองได้แบบปกติทว่าขากลับดันต้องมีคนช่วยพยุงกลับเข้าบ้านซะงั้นดวงตาคู่คมหันไปมองคนที่ขาเจ็บก่อนจะปลีกตัวออกไปนอกบ้านใบหน้าเคร่งเครียดระหว่างเข้าไปยืนคุยกับชาญดีเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ด้วยซึ่งทำให้คนที่มองตามกันอยู่ถึงกับอยากรู้ด้วยเลยว่าสองคนนั้นกำลังคุยอะไรกันแม่งไม่ใช่วางแผนจะพากูไปย่างไฟแดกกันอีกนะ คนมองโลกในแง่ร้ายละความหวาดระแวงขมวดคิ้วพลางนั่งลูบบริเวณข้อเท้าที่เจ็บป้อยๆน้ำค้างรู้สึกว่าตั้งแต่ตนเองได้ทะลุมิติมาที่แห่งนี้แล้วลำบากลำบนไม่พอยังเกิดแต่เรื่องที่ต้องได้เจ็บตัวตลอดเลยเอ๊ะ หรือว่ากูกำลังตกนรกอยู่วะ น้ำค้างนั่งคิดพลางดึงแก้มของตัวเองจนโย้ยืดออกมาอยู่บนแคร่ไม้ด้วยใบหน้าท่าทางที่ดูจะแสนตลกสำหรับสายตาของคนที่เพิ่งจะเดินออกไปเมื่อครู่กระทั่งได้เดินวกกลับเข้ามายังบ้านพลางเข้ามานั่งยอบตัวอยู่ข้างกันแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ฝ่ามือหยาบกร้านคว้าข้อเท้าของน้ำค้างขึ้นมาดูอย่างถือวิสาสะจนอีกคนเกิดอาการอิดออดขืนขาหนีแล้วรีบยกขาขึ้นเก็บบนแคร่อย่างว่องไวดื้อจังวะใบหน้าดุขมึงจ้องมองด้วยแววตาเขม็งจนคนดื้อดึงเมื่อครู่ยอมจำนนเมื่อรู้ว่าอีกคนต้องบ่นใส่กันอยู่แน่ๆเลยขอยอมสยบต่อคู่สายตาคู่คมน่ากลัวแล้วยอมนั่งนิ่งๆซะดีๆให้อีกคนได้จับรูปข้อเท้าตามสบายเลย เดี๋ยวกินข้าวแล้วต้องไปให้พ่อหมอดามขานะมีแต่เรื่องเจ็บตัวตลอดแม้จะพูดคุยกันไม่รู้เรื่องแต่น้ำค้างก็พอจะเดาได้ว่าคนตรงหน้าพูดว่าอะไรใส่กันแต่คงจะหนีไม่พ้นเรื่องที่ต่อว่าตนเองเนี่ยแหละ อะไรวะแค่นี้ก็ต้องโหดใส่ตลอดกูแม่งจะไปรู้เหรอว่าปีนี้กูจะดวงตกป่ะเอ๊ะ หรือที่จริงกูแม่งดวงชงแบบ 100% วะ น้ำค้างบ่นอุบอิบคืนบ้างจนได้รับสายตาฉงนติดดุส่งมาให้กันอาหารมื้อค่ำมื้อนี้ทำเอาคนแปลกหน้าในพื้นที่ต่างแดนมีแววกินจุอยู่มากโขคงเพราะน้ำค้างรู้สึกเจริญอาหารขึ้นมาได้บ้างแล้วหรืออาจจะเป็นเพราะเนื่องจากทีมออกล่าหาอาหารได้หมูป่าติดไม้ติดมือกลับมาด้วยจึงได้นำมาทำเมนูหมูอบหินให้ได้กินกันอิ่มอร่อยกันทั่วหน้า ซามูพยุงตัวคนซุ่มซ่ามจนได้เรื่องให้แยกตัวออกมาก่อน เนื่องจากน้ำค้างเริ่มมีอาการขาบวมชัดเจน ทั้งคู่จึงได้ประคองตัวพากันเดินไปทางบ้านพ่อเฒ่าอีกรอบ พ่อหมอเมื่อได้เห็นสภาพขาปูดบวมของคนไข้ที่นั่งรออยู่บนแคร่ไม้ ก็เอาแต่ส่ายหัวไปมา เพราะตั้งแต่ไอ้เจ้าคนต่างถิ่นสุดประหลาดคนนี้เข้ามา ก็ยังมีแต่เรื่องให้ตัวเองเจ็บตัวตลอด หลังถูกพ่อเฒ่าบ่นเสร็จสรรพพร้อมกับพันขาให้แล้ว ระหว่างทางที่ทั้งคู่กำลังพากันเดินกลับห้องพัก จึงได้พบกับชาลีเข้า ราวกับว่ามายืนดักรอกันอยู่ ซึ่งเมื่อซามูได้เห็นสีหน้าของชาลีที่ไม่สู้ดีนัก จึงพยักพเยิดให้น้ำค้างไปนั่งรออยู่ตรงแถวกองไฟ ที่ได้สุ่มเอาไว้ไล่ยุงด้านข้างเพิงพักของผู้ตรวจเวรเสียก่อน น้ำค้างจึงจำต้องขโยกขเยกเดินไปหย่อนกายนั่งลงบนขอนไม้ เพื่อรอสองคนหน้าคุ้นเคยให้คุยธุระกันเสร็จเรียบร้อยเสียก่อน แต่ดูจากสีหน้าท่าทางแล้ว เหมือนจะคุยกันอีกนานเลย แถมยังคอยลอบมองมาทางนี้ด้วย ราวกับว่ากำลังคุยถึงเรื่องของตนเองอย่างไงอย่างนั้น ว่าแต่คุยกันแค่นี้ต้องตีสีหน้าเคร่งเครียดขนาดนั้นเลยเหรอ ระหว่างที่น้ำค้างนั่งมองชาวบ้านที่ทยอยเดินกันขวักไขว่เข้าบ้านไปบ้าง จึงได้ละสายตามองไปทางคนเดินตรวจเวรยามบ้าง โดยไม่ได้จดจ่อพักสายตาที่ใดเป็นพิเศษ กระทั่งได้สบเห็นหัวหน้าเผ่าเดินเข้ามาหา และได้ทิ้งตัวนั่งลงข้างๆกัน ริมฝีปากบางจงยกยิ้มต้อนรับหัวหน้าเผ่าในทันที จนได้รับรอยยิ้มและคำทักทายกลับคืนมาเช่นกัน น้ำค้างเริ่มเอ่ยปากชวนอีกคนคุยในสิ่งที่ตนอยากรู้หลายอย่างเลย ทั้งคู่คุยกันไปได้สักพัก เสียงหัวเราะเอิ๊กอ๊ากก็เกิดขึ้นสลับกับคำพูดภาษาอังกฤษปนเปไปกับภาษาของชาวพื้นถิ่นที่นี่ด้วย ทำให้ซามูที่ยืนคุยอยู่กับชาลีถึงกับต้องอยู่ไม่สุข จนต้องละสายตามองมาทางน้ำค้าง กับเสียงเจ้ยแจ้วที่พูดคุยสนุกสนานอยู่นั่น และเจ้าของเสียงหัวเราะร่าคนหน้าเป็นทันที คนร่างใหญ่เบรกการพูดคุยกับชาลีเอาไว้โดยอัตโนมัติ อีกทั้งยังเผลอสั่งให้ชาลีแยกย้ายกลับไปเข้าที่พักได้แล้ว ส่วนทางด้านของตนเองนั้น เลือกที่จะเดินแทรกตัวเข้ามานั่งลงด้านข้างของคนต่างถิ่นด้วยเสียเลย ซามูขมวดคิ้วฉับ เมื่อได้ลองฟังทั้งคู่สนทนากันแล้ว แต่ตนกลับไม่รู้เรื่องราวด้วยเลย จนรู้สึกงุ่นง่านภายในใจอย่างไม่รู้สาเหตุ ข้าสอนให้น้ำค้างพูดภาษาถิ่นของเรา เผื่อว่าจะได้จำเอาไว้ไปใช้บ้าง ราฟี่มองเลยใบหน้าของน้ำค้างไป แล้วพูดกับคนหน้าฉงน ที่แสดงแววตาแสดงความไม่พึงใจออกมาอย่างออกนอกหน้า แบบที่ราฟี่คิดว่าเจ้าตัวคงจะไม่รู้ตัวเองเป็นแน่ ราฟี่จึงได้เป็นฝ่ายชี้แจงให้กับซามูคลายความสงสัย และคลายความกังวลใจแทน เมื่ออากาศเริ่มเย็นลงอีกแล้ว ทั้งสามคนจำต้องแยกย้ายตัวกัน เมื่อสัมผัสได้ถึงว่าเวลาพลบค่ำมากจนเกินไป เดี๋ยวน้ำค้างจะเริ่มลงมาเยอะแล้วทำให้หัวเย็นจนป่วยไข้ได้ แค่นี้แข็งจังเลยข้าคิดถึงฟูกนอนนิ่มๆของข้าจังริมฝีปากบางกระจับเอื้อนเอ่ยอุบอิบออกมาอยู่เพียงลำพังพอคิดว่าถึงจะพูดอะไรออกมาอีกคนก็คงไม่เข้าใจอยู่ดีน้ำค้างมองตามแผ่นหลังหนาเดินไปทางที่หัวนอนก่อนจะเอื้อมแขนยาวๆดึงฝาหน้าต่างให้แง้มลงมามากกว่าปกติฝน ฝนจะตกเหรอ น้ำค้างพูดงึมงำคนเดียวเช่นทุกครั้งแต่ทว่ากลับทำให้คนถามต้องอ้าปากค้างทันทีเมื่ออีกคนกลับตอบคำถามได้ใช่ฝนจะตกซามูเดินกลับมาหย่อนตัวนั่งลงข้างคนที่อ้าปากค้างราวกับช็อกไปแล้วที่เขาสามารถตอบกลับได้ทว่าจริงๆแล้วเพียงแค่คำพูดว่าฝนออกมาเป็นภาษาถิ่นของชาวชนเผ่าคนที่ได้ยินยังไงก็ต้องย่อมเข้าใจได้แล้วว่าต้องการจะถามอะไรกันฝ่ามือใหญ่เอื้อมไปจับปลายคางมนให้กลับขึ้นไปปิดสนิทไว้ดังเดิมจนน้ำค้างสะดุ้งและรีบปัดมือผู้หวังดีทิ้งทันทีไม่ต้องมาจับตัวข้าเลยนะ ริมฝีปากบางบูบี้แสดงความไม่ชอบใจก่อนจะทิ้งตัวลงนอนบนแคร่ไม้แข็งชวนเจ็บตัวแบบไม่ชอบเอาซะเลยแต่ก็ไร้ทางเลือกซามูไม่ได้พูดอะไรออกมาเมื่อได้เห็นคนด้านข้างล้มตัวนอนหันหลังให้กันไปแล้วเขาจึงเลือกที่จะล้มตัวนอนลงบ้าง คนที่นอนหลับอยู่ดีๆกลับต้องสะดุ้งเฮือกน้ำค้างเบิกตาโพลงและหลับตาปีลงในทันทีหลังที่ได้เห็นสายฟ้าแลบผ่านหน้าแปลบๆน้ำค้างเริ่มนอนตัวสั่นเพราะตื่นกลัวเสียงฟ้าคำรามออกมาพร้อมกับมีสายฟ้าฟาดลงมาด้วยทำให้น้ำค้างหวนคิดไปถึงเหตุการณ์ในวันนั้นเฮ้ย ใช่ดิแบบนี้กูก็ต้องหาทางกลับบ้านได้แล้วน้ำค้างผุดลุกขึ้นนั่งใช้กำปั้นทุบลงบนมือข้างที่แบด้วยความตื่นเต้นจนทำให้ผ้าห่มคลุมหนังสัตว์ผืนเล็กลังขึ้นมาทางตนเองจนทำให้คนด้านข้างต้องหรี่ตามองตามเจ้าตัวปัญหาที่พยายามขยับร่างอย่างทุรักทุเลเพื่อให้ตนเองไปนั่งอยู่ตรงสุดปลายแคร่ไม้ให้ได้ ฮึบฮึบอึกเฮ้ยอีกนิดไอ้ข้างต้องออกไปข้างนอกเว้ย ตากฝนฟ้าผ่ากลับบ้านเย่ฮึบ น้ำค้างตะเกียกตะกายตัวจนมาสุดปลายแคร่ไม้ได้แล้วกำลังพยุงตัวเองให้ลุกขึ้นยืนให้ได้เต็มความสูงและค่อยๆก้าวขากระโผกกระเพกเดินไปทางประตูไม้ก่อนจะเปิดออกอย่างเบามือที่สุด เชี่ยเปียก น้ำค้าง ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง pH 7.14 เล่าเรื่องหากต้องการอ่านนิยายก่อนใครสามารถกดเข้าไปในลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยค่ะมีอยู่หลายเว็บไซต์เลยสำหรับการติดตามการอ่านล่วงหน้าได้เลยนะคะแต่ถ้าหากถนัดในด้านการฟังต้องกด Subscribe ให้ช่องนี้เพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามการรับฟังในตอนใหม่ๆได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามช่องทางด้วยค่ะสวัสดีค่ะ